อันดับหนึ่ง ข้อพิพาทเรื่องการอพยพของหงส์ ฤดูอพยพมาถึงอีกครั้งแล้ว สโนวี่หงส์ต้องการเส้นทางเก่าที่ปลอดภัย ขนนกหงส์ต้องการวิธีใหม่ พวกเขากางปีกและโต้เถียงกันอยู่บนท้องฟ้า สัตว์อื่นๆมองดูด้วยความกังวลอยู่ข้างล่าง ถนนเก่าๆช่วยให้เราปลอดภัย สโนวี่ร้อง แต่ถนนสายใหม่จะนำการผจญภัยมาให้ เฟเธอร์กล่าว เบลล่ากระต่ายกระโดดและส่ายหัว อย่าทะเลาะกันเลยนะเพื่อน เธอเอ่ยกระซิบ แม็กกระรอกเก็บถั่วมาและดูมันบิน ฝูงสัตว์ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสีฟ้าเย็นสบาย สโนวี่พาพวกเขาไปทางเหนือสู่ทะเลสาบเก่า ขนนกกระพือไปด้านข้างอย่างรวดเร็ว ปีกของพวกเขากระพืออย่างแรงความโกรธปรากฏอยู่ในดวงตาของพวกเขา ฝูงสัตว์เริ่มเบื่อหน่ายกับการทะเลาะวิวาท พายุฉับพลันก่อตัวขึ้นจากเมฆดำ ฝนตกกระหน่ำลมพัดพวกเขาออกไป อยู่ใกล้ๆ สโนวี่ตะโกนขณะนำทางไปทางซ้าย ไม่ทางนี้ เฟเธอร์ตะโกนขณะเลี้ยวขวา หงส์หนุ่มตกใจกลัวเพราะฝนตกหนัก ลูน่านกนักร้องพุ่งทะยานฝ่าพายุ หยุดทะเลาะกันได้แล้ว ร่วมมือกัน เธอพูดอย่างร่าเริง ติโก้เต่าโบกมือจากริมฝั่งแม่น้ำ เคารพซึ่งกันและกัน ไม่งั้นคุณจะแพ้ เขาเตือน หงส์เคลื่อนไหวช้าลงเพื่อฟังเพื่อนของมัน สโนวี่ถอนหายใจและลดปีกของเธอลง เฟเธอร์สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วพยักหน้า เรามาลองเส้นทางของคุณก่อนดีกว่า สโนวี่กล่าว ครั้งหน้าเราจะตามคุณไป เฟเธอร์กล่าว ฝนก็เริ่มหยุดตกเมื่อพวกเขาตกลงกัน ขนนกช่วยนำทางพวกเขาเลี่ยงพายุ ฝูงนกบินร่อนไปอย่างราบรื่นท่ามกลางท้องฟ้าที่สงบ พวกเขามองเห็นแม่น้ำที่ส่องประกายและทุ่งนาสีทอง หงส์หนุ่มส่งเสียงร้องแสดงความยินดี เพราะรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง สโนวี่ยิ้มให้เฟเธอร์อย่างเงียบๆ วันต่อมาสโนวี่ก็เป็นผู้นำ เธอเลือกเส้นทางเก่าใกล้ป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นฝูงสัตว์พบทะเลสาบที่ซ่อนอยู่ น้ำเย็นและใส ทุกคนพักผ่อนด้วยความขอบคุณที่หยุดพัก สัตว์ต่างๆที่อยู่ริมทะเลสาบก็ออกมาต้อนรับพวกเขา กระต่ายกระรอกและนกร้องเพลงด้วยกัน การทำงานเป็นทีมช่วยคุณไว้ ลูน่ากล่าว ใช่แล้วความเคารพทำให้คุณปลอดภัย ติโก้กล่าวเสริม ฝูงแกะฟังแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสโนวี่และเฟเธอร์ก็ตกลงกัน คนหนึ่งจะนำก่อนอีกคนจะตามมา ฝูงแกะก็ไว้วางใจพวกเขาและติดตามไปด้วยความยินดี การเดินทางของพวกเขาก็ปลอดภัยและสดใสมากขึ้น